สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ มาพบกับครูมิ้นอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูมิ้นจะมาสอนวิชาภาษาไทย เรื่องอักษรสามหมู่ค่ะ เด็กๆรู้จักไหมคะว่าอักษรสามหมู่คืออะไร ถ้าอยากรู้จักไปติดตามชมกันเลยค่ะ อักษรสามหมู่หรือเรียกอีกอย่างว่าไตรยางศ์นะคะ พยัญชนะไทยมีทั้งหมด สี่สิบสี่ ตัว สามารถแบ่งเป็นกลุ่มใหญ่ๆด้วยกันก็คือ แบ่งตามระดับกลุ่มเสียงนะคะ จะได้ดังนี้ หนึ่ง ระดับเสียงสูงก็คืออักษรสูง สอง ระดับเสียงกลางก็คืออักษรกลาง สาม ระดับเสียงต่ำก็คืออักษรต่ำค่ะ อักษรสูงมีทั้งหมด สิบเอ็ด ตัวค่ะ ดังนี้ค่ะ ขอไข่ ขอขวด ชอชิง ถอฐาน ถอถุง ผอผึ้ง ฝอฝา สอสลา สอบฤษี สอเสือ และหอหีบค่ะ หลักการท่องจำของอักษรสูงก็คือ ผีฝากถุงข้าวสารให้ฉัน อีกรอบนะคะ ผีฝากถุงข้าวสารให้ฉัน ได้ไหมคะ อักษรหมู่ที่สองคือ อักษรกลางค่ะ อักษรกลางมีทั้งหมด เก้า ตัว มี เก้า ตัว มี เก้า ตัวนะคะ ดังนี้ค่ะ กอไก่ จอจาน ดอชดา ตอปะตัก ดอเด็ก ตอเต่า บอใบไม้ ปอปลา และก็ออ่างค่ะ หลักการท่องจำของอักษรกลาง คือ ไก่จิกเด็กตาย เด็กตายบนปากโอ่ง ไก่จิกเด็กตาย เด็กตายบนปากโอ่ง เด็กจะต้องตายสองรอบนะคะ ถ้าตายรอบเดียวจะไม่ครบเก้าตัวจะมีแค่เจ็ดตัวนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กต้องตายกี่รอบคะ สองรอบนะคะ เด็กๆจำไว้นะคะ และหลักการจำอักษรกลางยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะ มีอีกหนึ่งอย่างฝากไปให้จำนะคะ ไก่จ้องดูเต่า ไก่จ้องดูเต่า ชฎาปะตักบนปากโอ่ง ชฎาปะตักบนปากโอ่ง เอาไปท่องดูนะคะ หลักการจำมีสองหลักการจำนะคะ เลือกไปจำได้เลยค่ะ ตัวอย่างคำในอักษรกลางค่ะ เช่น กติกา ป้าแตน ต้องการ แดดออก ดีใจ มาถึงอักษรหมู่สุดท้ายคืออักษรหมู่ที่สามนะคะ อักษรหมู่ที่สามก็คืออักษรต่ำค่ะ อักษรต่ำมีทั้งหมด ยี่สิบสี่ ตัว จำให้ดีมี ยี่สิบสี่ ตัวนะคะ อักษรต่ำมี ยี่สิบสี่ ตัว มีดังนี้ค่ะ คอควาย คอคน คอระฆัง งองู ชอช้าง ซอโซ่ ชอกระเชอ ยอผู้หญิง ทอนางมณโฑ ทอผู้เฒ่า นอเนน ทอทหาร ทอธง นอหนู พอพาน ฟอฟัน มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน ลอจุฬา และก็ฮอนกฮูกตาโตค่ะ อักษรต่ำมีเยอะไหมคะ มีเยอะมากๆเลยนะคะ ในบรรดาอักษรทั้งสามหมู่อักษรต่ำมีเยอะที่สุดคือมี ยี่สิบสี่ ตัวนะคะ หลักการจำของอักษรต่ำมีแค่นี้เองค่ะ ไปชมเลยค่ะ หลักการจำของอักษรต่ำดังนี้ค่ะ ช้างเรียงซุง ยุงท้องเฟ้อ ควายนั่งละเมอ พี่ฮูกว่าง่าย อีกรอบนะคะ ช้างเรียงซุง ยุงท้องเฟ้อ ควายนั่งละเมอ พี่ฮูกว่าง่าย ทำไมถึงท่องแค่นี้ ทำไมถึงมี ยี่สิบสี่ ตัว อยากรู้ ไปดูเลยค่ะ ช้างเรียงซุง พยัญชนะที่ออกเสียงชอ มีชอช้างและชอกระเชอ เรียงพยัญชนะที่ออกเสียงรอ มีรอเรือ ซุง พยัญชนะที่ออกเสียงซอ มีซอโซ่ ยุงท้องเฟ้อ ยุงท้องเฟ้อ ยุง พยัญชนะที่ออกเสียงยอมี ยอผู้หญิงและยอยักษ์ ท้อง ท้อง พยัญชนะที่ออกเสียงทอ มี ทอทหาร ทอธง ทอนางมณโฑ ทอพุเท่า เฟ้อ พยัญชนะที่ออกเสียงฟอ มี ฟอฟันค่ะ ควายนั่งละเมอ ควายนั่งละเมอ ควายพยัญชนะที่ออกเสียงคอคือ คอควาย คอคน คอระฆัง นั่ง พยัญชนะที่ออกเสียงนอคือ นอหนู นอเนน ละ พยัญชนะที่ออกเสียงลอ คือ ลอลิง ลอจุฬา เมอ พยัญชนะที่ออกเสียงมอคือ มอม้าค่ะ พี่ฮูกว่าง่าย พี่ฮูกว่าง่าย พี่ พยัญชนะที่ออกเสียงพอคือ พอพานและพอสำเภา ฮูก พยัญชนะที่ออกเสียงฮอคือ ฮอนกฮูก ว่าพยัญชนะที่ออกเสียงวอคือ วอแหวน ง่าย พยัญชนะที่ออกเสียงงอคือ งองูค่ะ ตัวอย่างคำอักษรต่ำเช่นคำว่า ฟ้าร้อง ลุงพล ยุงลาย ชาวนา พี่น้อง เป็นต้นค่ะ สรุปนะคะ อักษรสามหมู่หรืออักษรไตรยางศ์มีพยัญชนะไทยทั้งหมด สี่สิบสี่ ตัว แบ่งออกตามกลุ่มเสียงได้ สาม กลุ่มใหญ่ๆด้วยกันคือ อักษรสูงมี สิบเอ็ด ตัว อักษรกลางมี เก้า ตัว และอักษรต่ำมี ยี่สิบสี่ ตัวนั่นเองค่ะ ก่อนที่เราจะจบเรื่องอักษรสามหมู่หรืออักษรไตรยางศ์เนี่ยนะคะ ครูมิ้นมีเพลงหนึ่งเพลงมาฝากเด็กๆค่ะ ให้เด็กๆร้องนะคะ ร้องเสร็จแล้วเด็กๆก็จำ จำเสร็จแล้วนำไปปฏิบัตินำไปจำนะคะ เด็กๆจะสามารถใช้ในการเรียนการสอนได้ค่ะ ได้ไปถึงระดับชั้นที่สูงๆขึ้นเลยนะคะ ไปฟังเพลงกันเลยค่ะ เพลง ไตรยางศ์ ไตรยางศ์คืออักษรสามหมู่ ดูสิดูแต่ละหมู่แยกกัน ดูสิดูแต่ละหมู่แยกกัน หมู่หนึ่งเป็นอักษรเสียงสูง หมู่หนึ่งเป็นอักษรเสียงสูง จูงกันมาทั้งหมดสิบเอ็ดตัว จูงกันมาทั้งหมดสิบเอ็ดตัว ไข่ขวดชิงทุงทาน ไข่ขวดชิงทุงทาน พึ่งฟ้าสาและสีเสือหีบ พึ่งฟ้าสาและสีเสือหีบ หมู่สองเป็นอักษรเสียงกลาง หมู่สองเป็นอักษรเสียงกลาง วางเรียงรายจัดได้เก้าตัว วางเรียงรายจัดได้เก้าตัว ไก่จ้องดูเต่า ไก่จ้องดูเต่าชฎาปะตัก บนปากโอ่งชฎาปะตัก บนปากโอ่ง หมู่สามเป็นอักษรเสียงต่ำ หมู่สามเป็นอักษรเสียงต่ำ จำให้ดีมียี่สิบสี่ตัว จำให้ดีมียี่สิบสี่ตัว ควายคนระฆังงู ควายคนระฆังงู ช้างโซ่เชยหญิงมนโท ช้างโซ่เชยหญิงมนโท ผู้เฒ่าเณรทหารธงหนู ผู้เฒ่าเณรทหารธงหนู พานฟันเรือสำเภา พานฟันเรือสำเภา ไม้ยักเรือริงแหวนพลอย ไม้ยักเรือริงแหวนพลอย จุฬาล่องลอยนกฮูกตาวาว จุฬาล่องลอยนกฮูกตาวาว